สวัสดีค่ะ รู้จักหุ้นง่ายๆก่อนลงทุนวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักหุ้น IP หรือบริษัท อินเตอร์ฟาร์มา จำกัดมหาชนกันนะคะ ว่าเขาทำธุรกิจอะไรบ้าง และมีงบการเงินคร่าวๆเป็นยังไงค่ะสำหรับบริษัท อินเตอร์ฟาร์มา จำกัดมหาชนนะคะ เขาเป็นผู้พัฒนาคิดค้นและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ รวมไปถึงนวัตกรรมความงามสำหรับผู้คนค่ะ นอกจากนั้นยังมีอีกหมวดหมู่หนึ่งนั่นก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันเป็นรายๆชิ้นๆกันเลยนะคะว่าสินค้าสำหรับคนและสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์นั้นเขาแบ่งแยกย่อยออกไปเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้คนก่อนนะคะ ในผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคนะคะ คือกลุ่ม pharmaceutical นั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มยาเพื่อรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ โรคเบาหวาน กลุ่มยากล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูก กลุ่มยาแก้ปวดและยารักษาการติดเชื้อทั่วไปนั่นเองค่ะ โดยที่ทางบริษัทนั้นมีโรงงานอยู่สองแห่งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ต่อมาค่ะ คือผลิตภัณฑ์ยารักษาสุขภาพและชะลอวัยนะคะ กลุ่มนี้นะคะเขาเรียกกันว่าโภชนะเภสัชค่ะ เป็นการช่วยดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะ ซึ่งตรงกลุ่มนี้นะคะ ทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ แต่เขารับจัดจำหน่ายให้กับผู้อื่นค่ะ ถัดมาคือผลิตภัณฑ์นวัตกรรมความงามนะคะ ประเภทลดเลือนริ้วรอย ปรับรูปหน้าให้เรียว และผลิตภัณฑ์ช่วยดูแลความสะอาดค่ะ ในกลุ่มนี้นั้นมีสินค้าที่ทางบริษัทเป็นเจ้าของและจัดจำหน่ายเอง รวมไปถึงรับจัดจำหน่ายให้คนอื่นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงกันบ้างค่ะ ในส่วนของโภชนะเภสัชสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลสุขภาพสำหรับสุนัขและแมวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีทั้งในส่วนที่เป็นสินค้าของบริษัทและจัดจำหน่ายเอง และทางบริษัทนั้นรับจัดจำหน่ายให้กับผู้อื่นนะคะ ในส่วนที่จัดจำหน่ายให้ผู้อื่นนั้นนะคะ ก็อย่างเช่นแบรนด์ ด็อกเตอร์ Choice Pet Select เป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะ คือแชมพูรักษาโรคผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะ ทางบริษัทนั้นรับจัดจำหน่ายให้กับเจ้าอื่นนะคะ ก็อย่างเช่น Derma Care นั่นเองค่ะ และแชมพูรักษา ขอโทษค่ะ และถัดไปเป็นเวชสำอางสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นแชมพูและครีมนวดชนิดที่ไม่ต้องล้างออกค่ะ สำหรับสุนัขและแมวที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังแห้งคันหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ในส่วนนี้มีทั้งที่เป็นสินค้าของบริษัทเองและจัดจำหน่ายเอง รวมไปถึงสินค้าที่บริษัทนั้นรับจัดจำหน่ายให้กับเจ้าอื่นค่ะ เวชภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ ก็ได้ยาได้แก่ยาสำหรับสุนัขและแมวนะคะ เช่นยาปฏิชีวนะ ยาลดปวด ลดอักเสบ ยาหยอดหู ยาถ่ายพยาธินะคะ ตรงนี้บริษัทเป็นผู้จัดจำหน่ายให้กับเจ้าอื่นค่ะ วัคซีนสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือวัคซีนสำหรับสุนัขนั่นเองค่ะ เป็นวัคซีนรวมเพื่อป้องกันโรคไวรัสติดต่อที่สำคัญในสุนัข รวมไปถึงวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะคะ เช่นเดิมค่ะ บริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าให้กับเจ้าอื่นค่ะ ในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ได้แก่อาหารสุนัขและแมวนะคะ มีด้วยกันสองรูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ในแบรนด์ของมาเรียนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเอง ซึ่งผลิตและจัดจำหน่ายเองนะคะ ซึ่งแบรนด์มาเรียนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ Premium Quality Human Guard เลยทีเดียวนะคะ ส่วนอันที่สองนั้นก็คือแบรนด์ชูชูค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทรับจัดจำหน่ายให้คนอื่นนั่นเองนะคะ ได้แก่ชูชูซุปสกัดเข้มข้นบำรุงสุขภาพค่ะ ถัดมาค่ะ คือแผ่นรองซับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของทางบริษัทเองเลยนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับปศุสัตว์ก็ยังแบ่งแยกย่อยออกไปได้อีกนะคะ อันแรกค่ะ คือผลิตภัณฑ์สารผสมล่วงหน้าค่ะ ประกอบด้วยพวกสารสกัด แร่ธาตุ และเอนไซม์ที่ใช้ผสมในอาหารสัตว์นะคะ ซึ่งช่วยลดการใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงสัตว์ที่ใช้ในการบริโภคนั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ การจัดจำหน่ายในทั้งสองรูปแบบเลยนั่นก็คือว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์และจัดจำหน่ายเอง รวมไปถึงรับจัดจำหน่ายให้ผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ ถัดมาคือผลิตภัณฑ์สุขศาสตร์ค่ะ ช่วยรักษาสุขภาพและป้องกันการแพร่โรคค่ะ เช่นแป้งสุขอนามัยเพื่อดูดซับความชื้นบนผิว จุลินทรีย์บำบัดน้ำเสีย และลดแอมโมเนียในโรงเรือนปศุสัตว์เป็นต้นนะคะ ก็มีทั้งเป็นแบรนด์เจ้าของและจัดจำหน่ายเอง รวมไปถึงรับจัดจำหน่ายให้ผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ยาปฏิชีวนะนะคะ เป็นการรักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียสำหรับปศุสัตว์ และยากันบิดสำหรับไก่เนื้อค่ะ เอาละค่ะ เราได้รู้จัก ผลิตภัณฑ์ของเขาไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาดูกันนั่นก็คือในเรื่องของงบการเงินนะคะ ถ้าเราดูจากตารางนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าทางบริษัทนั้นไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ รายได้กำไร รวมอ่ารวมไปถึงอัตรากำไรสุทธินะคะ มีแนวโน้มนะคะที่จะสูงขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าอัตรากำไรสุทธิในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะหย่อนลงมานิดนึงนะคะ แต่ในส่วนของรายได้และก็กำไรสุทธิก็เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ ในรายละเอียดเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อ่า ในปีนี้นะคะ บริษัทมีรายได้รวมจากการขายทั้งสิ้นนะคะ เก้าร้อย ยี่สิบจุดเก้าแปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งถือได้ว่าในจำนวนนี้นะคะ เกือบทั้งหมดเลยมาจากรายได้จากการขายค่ะ ถ้าเราแบ่งแยกยอดออกมาจะเห็นเลยค่ะว่า เก้าร้อยแปดจุดหกสาม ล้านบาทเป็นรายได้จากการขาย และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยสูงถึง เก้าสิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเลยทีเดียวนะคะ และยังเป็นรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนอีกด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันบ้างว่าสาเหตุ การเพิ่มขึ้นของรายได้ก้อนนี้ค่ะ มาจากอะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเลยเนี่ยต้องบอกว่ามาจากการขายผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับคนนะคะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะคะ มีการเรียกได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นจากปีนั้นค่อนข้างมากนะคะ และในการขายตรงนี้ที่เพิ่มขายได้เนี่ย ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทโปรไบโอติกนะคะ ที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทค่ะ ผลิตภัณฑ์ฟิตซีรีส์นะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง ห้าสิบสามจุดสองสอง ล้านบาทค่ะ และยังมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์อื่นๆของบริษัท เช่นคอลลาเจน วิตามิน และอาหารเสริมอื่นๆที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ยังสูงขึ้นด้วยจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกศูนย์ ล้านบาทค่ะ เป็น สามร้อยสามสิบหกจุดสองหนึ่ง ล้านบาทนั่นเองนะคะ สำหรับ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูกันต่อว่า แล้วถ้าอย่างนั้นล่ะคะ ในส่วนของต้นทุนขายต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้นทุนขายของบริษัทนะคะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดจุดแปดห้า ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน สามร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์แปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งต้นทุนขายที่สำคัญของบริษัทนั้นประกอบด้วยวัตถุดิบและค่าหีบห่อที่ใช้ในการผลิตนะคะ และยังมีต้นทุนสินค้าที่ซื้อมาด้วย รวมไปถึงค่าขนส่งสินค้านำเข้า และค่าใช้จ่ายในการนำเข้าอื่นๆค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายนะคะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสองศูนย์ ล้านบาทนั้นนะคะ เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน สามสิบแปดจุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะคะ สาเหตุที่เพิ่มขึ้นนั้นส่วนใหญ่เลย เป็นมาจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานขายเงินเดือนแล้วก็โบนัสค่ะ ทางบริษัทเนี่ยเขามีการจ้างพนักงานขายเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อให้มีพนักงานขาย ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยยังมีในส่วนของค่าตอบแทนในการจัดจำหน่ายให้แก่ซิริฟาร์มาที่เพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ดจุดสี่หก ล้านบาทด้วยนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยผันแปรตามยอดขายที่โตขึ้น นั่นเองนะคะ และยังมีค่าคอมมิชชั่นที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนอีก หกจุดสามเจ็ด ล้านบาทค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีค่าวัสดุเพื่อการโฆษณาและสื่อโฆษณาที่เพิ่มขึ้น สามจุดสองเก้า ล้านบาทค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้พอเรามาเห็น ตรงส่วนนี้แล้ว เรามาดูในเรื่องของสินทรัพย์กันบ้างนะคะ ช่วงสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทค่ะ มาดูรายละเอียดกันบ้างว่าสินทรัพย์นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่สาเหตุของการเพิ่มขึ้นนั่นก็คือมีการเพิ่มขึ้นของที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ของบริษัทย่อย สองร้อยสองจุดหกสี่ ล้านบาทค่ะ มีลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆอีก หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าห้า ล้านบาทค่ะ มีเงินจ่ายล่วงหน้าเพื่อศึกษากิจการ เก้าสิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านบาท สินค้าคงเหลือ แปดสิบสามจุดหกห้า ล้านบาท เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านบาท เงินลงทุนในบริษัทร่วม สิบจุดหนึ่งสอง ล้านบาท สินทรัพย์หมุนเวียนอื่น หกจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทนะคะ และยังมีสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนอีกจำนวน ห้าจุดหก ล้านบาทนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของหนี้สินกันบ้างนะคะ ทางบริษัทเนี่ย ช่วงสิ้นปี หกสี่ มีหนี้สินรวมเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกห้า ล้านบาทค่ะ สาเหตุหลักๆเลยก็มาจากการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ยืมระยะสั้นจากธนาคารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ มีเจ้าหนี้การค้า ยี่สิบหกจุดสามห้า ล้านบาท และยังมีการกู้ยืมเงินระยะยาวจากสถาบันการเงินอีก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มขึ้นของภาษีเงินได้ค้างจ่าย และหนี้สินหมุนเวียนอื่นอีก แปดจุดสามเก้า ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ได้มีการลดลงของหนี้สินภาษีเงินได้รอตัดบัญชีจำนวน สี่จุดศูนย์เก้า ล้านบาทค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้างนะคะ สำหรับผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านพ้นไปนั้นนะคะ บริษัท อินเตอร์ฟาร์มา มีรายได้รวมทั้งสิ้น สาม สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสอง ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นรายได้จากการขาย สองร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ล้านบาท ก็คิดเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนถึง เก้าสิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูแยกเป็นรายละเอียดกันบ้างนะคะว่าถ้าแบ่งออกเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มคนและผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มคนนั้นนะคะนะ ประกอบไปด้วยรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ เวช เอ่อ เวชภัณฑ์รักษาโรค หกสิบ เอ่อ แปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ มี มีทั้งในกลุ่มของบริษัท โมเดิร์นฟาร์มา และในส่วนของยาสามัญที่โรงงาน อินเตอร์ฟาร์มาที่อยุธยานะคะ เพิ่มขึ้นทั้งสองโรงงานเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ รายได้จากผลิตภัณฑ์รักษาสุขภาพและชะลอวัยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทค่ะ ทำให้อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ รายได้จากผลิตภัณฑ์นวัตกรรมความงามค่ะ ก็อยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มีรายได้รวม เก้าสิบหกจุดสอง ล้านบาทนั้นนะคะ ก็ยังประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลและส่งเสริมสุขภาพของสัตว์เลี้ยง เจ็ดสิบสามจุดสี่ ล้านบาท เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้น สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นถ้าเราแบ่งแยกย่อยลงไปอีกค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงนั้นเติบโตขึ้นถึง แปดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ยาสำหรับสัตว์เลี้ยงก็เติบโตขึ้นถึง ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสุดท้ายคือรายได้จากผลิตภัณฑ์สำหรับปศุสัตว์นั้นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าผลประกอบการทั้งหมดของทางบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาในไตรมาสหนึ่งนั้นนะคะ สามารถปิดรายได้รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองสี่ ล้านบาท และทำกำไรสุทธิทั้งสิ้น ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทนะคะ ก็ต้องมาคอยตามดูกันต่อไปนะคะว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ทางบริษัท อินเตอร์ฟาร์มานะคะ จะสามารถ ทำทั้งรายได้ ทั้งกำไรและอัตรากำไรสุทธิได้เติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปหรือเปล่าค่ะ ถ้าหากใครสนใจหุ้นตัวนี้อย่าลืมเอาไปทำการบ้านวางแผนการเทรดกันต่อก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ